คำสอนแห่งมนุษยนิยมเพื่อชัยชนะ องอาจสง่างามดุจดังภูเขาฟูจิ ส่องสว่างแก่สังคมด้วยแสงแห่งความสุขของชีวิต ห้าปีนับตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ยุวชนที่โทโฮคุ ท้องถิ่นอันเป็นที่รักประสบความสำเร็จในการขยายการสนทนาเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น และได้จัดงานเทศกาลดนตรียุวชนที่ควรบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ คุณบรรดาคุณพ่อคุณแม่ที่น่ายกย่อง ผู้นำทางสังคมและมิตรสหายทั่วโลก ต่างซาบซึ้งน้ำตาคลอพลางปรบมือแสดงความชื่นชมสรรเสริญ ธรรมนิพนธ์กล่าวว่า เมื่อดวงอาทิตย์ปรากฏบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออก ทั่วทั้งท้องฟ้าของชมพูทวีป ก็จะสว่างไสวเพราะดวงอาทิตย์ส่องแสงเจิดจ้าไปทั่ว ธรรมนิพนธ์หน้า แปดร้อยแปดสิบสาม ภายในชีวิตของท่านทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตด้วยธรรมมหัศจรรย์นี่เอง มีแสงแห่งความสุขที่นำความหวังมาให้เปล่งประกายอยู่ วันนี้ก็เช่นกัน ปลุกดวงอาทิตย์ให้ขึ้นมาในชีวิตของเรา แผ่ขยายแสงแห่งความกล้าหาญอย่างร่าเริงสดใส ส่องแสงแก่เพื่อนๆและสังคมด้วยไดโมคุที่ยอดเยี่ยม ด้วยจิตวิญญาณฉันคือสมาคมโซคา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า ความปรารถนาของอาตมาก็คือ ให้ลูกศิษย์ทั้งหลายของอาตมานิชิเรนเป็นลูกราชสีห์ อย่าถูกหัวเราะเยาะจากฝูงสุนัขจิ้งจอก ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มสอง หน้าพันหนึ่งพันหกสิบสอง ยุวชนโซคาเป็นราชสีห์ไม่เว้นแม้แต่คนเดียว ราชสีห์ที่ขี้ขลาดนั้นไม่มี ราชสีห์ที่ล่าถอยก็ไม่มี ราชสีห์ที่ไม่คำรามก็ไม่มี จงบรรลือสีหนาทแห่งความเที่ยงธรรม ซึ่งเปิดความสุขและความราบรื่นปลอดภัยของประชาชนอย่างมั่นใจ ในการขับเคลื่อนที่ยิ่งใหญ่แห่งการเผยแผ่ธรรมไพศาล และการก่อตั้งคำสอนที่ถูกต้องเพื่อให้ประเทศเกิดสันติ หากเป็นราชสีห์ผู้สืบทอดที่มีความภาคภูมิใจเต็มเปี่ยม จงเดินหน้าต่อไปอย่างกล้าหาญด้วยจิตวิญญาณที่ว่า ฉันคือสมาคมโซคา อย่าพ่ายแพ้ต่อลมแรงแห่งความทุกข์ ในพิธี สามจุดหนึ่งหก อาจารย์โทดะได้มอบหมายอนาคตของการเผยแผ่ธรรมแก่ยุวชน พลางมองไปที่ภูเขาฟูจิ อาจารย์ผู้มีพระคุณกล่าวกับคนหนุ่มสาวว่า จงเป็นดังภูเขาฟูจิ มีชีวิตอยู่อย่างองอาจดุจดังภูเขาฟูจิ ต่อสู้ด้วยจิตใจที่ไม่สะทกสะท้าน ภูเขาฟูจิเผชิญกับลมแรงอยู่เสมอ ชีวิตในวัยเยาว์ก็เช่นกัน มีทั้งลมแรงแห่งความทุกข์ และพายุหิมะแห่งการทดสอบ แต่อย่ากลัวอย่าขยาด ถ้ากำหนดหนึ่งขณะจิตด้วยการอธิษฐานอย่างลึกซึ้ง ว่าไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด จะสามารถสร้างสภาพชีวิตที่ไม่หวั่นไหว ดุจดังภูเขาที่ยิ่งใหญ่ได้ พวกคุณที่ไม่เป็นสอง กับประธานสมาคมโซคาท่านที่หนึ่ง ท่านที่สอง และท่านที่สาม จงสร้างตนเองให้เป็นดังภูเขายุวชน ที่องอาจสง่างามดุจดังภูเขาฟูจิ